ครับ สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวสินค้าตัวใหม่ ตู้เชื่อม ลูกค้าเพิ่งสั่งมา สั่งตู้เชื่อมให้ลูกค้า ของลูกค้า แต่ว่าจะให้แกะให้ดู ไม่แกะให้ดูนะครับ แต่รีวิวเฉยๆ เดี๋ยวจะมามื้อแลงเขาจะมารับสินค้าตัวนี้ไปครับ สั่งให้คนแถวบ้านนี่แหละครับ ดูครับ ดูแต่ข้างนอกก็สวยงามแล้ว ถ้าใครอยากสั่งสินค้าตัวไหน สั่งมาได้เลยนะครับ สั่งมาได้เลย มีทุกรุ่นทุกแบบสินค้า อันนี้แค่เป็นตู้เชื่อม เอาละครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากด้วยนะครับ ช่องบ่าวจ่อยพาเลาะดูถูกครับ ทักแชทเข้ามาได้ หรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ ถ้าอยากได้สินค้าตัวไหน เอาละครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ